สวัสดีครับ ผม Winner Thunthorn วันนี้จะสอนวิธีการสร้างเพจ Facebook บนมือถือได้ง่ายๆ ภายใน ห้า นาทีครับ ต้องทำยังไง และถ้าทำตามวิธีอย่างถูกต้องเนี่ยจะได้ยอดขายแบบฟรีๆด้วยครับ เทคนิคที่สอนเนี่ยมาจากหนังสือเล่มนี้ครับ ชื่อว่าขายดีขึ้นทันทีด้วยเทคนิคง่ายๆบน Facebook ครับ ก็จะเอาเทคนิคมาจากในบทที่สองนี้ครับ มาดูกันเลย วิธีการสร้างเพจบนมือถือแบบง่ายๆครับ ขั้นแรกให้เข้าแอป Facebook ขึ้นมาก่อนครับ จากนั้น ทางมุมซ้ายบนจะมีรูปธงสีส้มครับ เขียนว่าเพจของคุณครับ ให้กดคลิกเข้าไป เสร็จแล้วครับ มุมซ้ายบนจะมีเขียนปุ่มบวก เขียนว่าสร้างครับ ให้กดคลิกเข้าไปครับ และเราก็สามารถกดเริ่มต้นสร้างเพจของเราได้ทันทีนั่นเองครับ ก็กดปุ่มเริ่มต้นใช้งาน จากนั้นให้เราใส่หมวดหมู่เกี่ยวกับเพจของเราครับ ยกตัวอย่างเช่น พี่ต้องการจะขายสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กครับ ก็จะเลือกเป็นสินค้าบริการ หรือว่าอาจจะลองพิมพ์ค้นหาก็ได้ แล้วก็เนี่ยครับ สินค้าสำหรับทารกและเด็กพี่ก็ทำการกดเลือกเข้าไปครับ เป็นอันเรียบร้อย นะฮะ ใส่ได้สูงสุด ถึงสามหมวดหมู่นั่นเองครับ พวกหมวดหมู่พวกนี้จะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยเวลามา search ค้นหาเพจเราอะเจอได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับ จากนั้นกดปุ่มถัดไปได้เลย และให้เราทำการตั้งชื่อเพจครับ เทคนิคสำคัญในการจะตั้งชื่อเพจนะ เทคนิคที่จะทำให้เพจเราเนี่ยครับปังแล้วก็ขายดีได้แบบฟรีๆเนี่ยครับ จะมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันสามอย่างนะครับ ตามในหนังสือที่บอกไว้แบบนี้ครับ ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยฮะจะขึ้นต้นด้วยเป็นชื่อแบรนด์หรือชื่อร้านค้าครับ จากนั้นตามด้วยเป็นชื่อสินค้าหรือบริการหรือว่าจุดเด่นต่างๆครับ สุดท้ายครับก็เน้นเป็นจุดขาย ถ้าเราเป็นสินค้าที่แบบอยากจะให้แบบขายดีขายง่ายๆเนี่ยอาจจะลงท้ายด้วยราคาส่งครับ อย่างของพี่จะตั้งชื่อว่า Baby Smile ครับ สินค้าแม่และเด็ก ราคาส่งแบบนี้เป็นต้นครับ ถ้าเราตั้งชื่อแบบนี้ครับ หรือว่าอาจจะใส่ keyword ที่คนค้นหาเยอะๆลงไปด้วยครับ จะทำให้เวลาคนค้นหาเนี่ย เจอเพจของเราแล้ว พอลูกค้าเข้ามาในเพจของเราเนี่ย เราจะได้ยอดขายฟรีๆโดยที่ไม่ต้องใช้ค่า ad สักบาทเดียวครับอ่ะพอเรียบร้อยเสร็จก็กดถัดไปได้เลยครับ ระบบก็จะถามว่าเรามีเว็บไซต์หรือเปล่า ถ้ามีก็ป้อนเว็บไซต์ข้างบนได้เลยครับ หรือถ้าไม่มีก็กดฉันไม่มีเว็บไซต์แล้วก็กดถัดไปได้ครับ จากนั้นระบบก็จะให้เราเพิ่มรูปโปรไฟล์แล้วก็เพิ่มหน้าปกครับ หรือถ้ายังไม่พร้อมตอนนี้เราก็สามารถไปเพิ่มที่หลังได้เหมือนกัน ก็กดเรียบร้อยได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมีเพจ Facebook สำหรับในการโปรโมทสินค้าหรือบริการหรือว่าสร้างตัวตนได้นั่นเองครับ ให้ทำการกดเลื่อนลงมาแบบนี้เพื่อ reload รอบนึงครับ จากนั้นครับ เราก็สามารถใส่รูปภาพหรือว่าหน้าปกได้เลยครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วลองทำการพิมพ์ค้นหาเพจของเราขึ้นมา ระบบก็จะ ให้เรานะครับเข้ามาดูตัวอย่างแบบนี้ครับ อันดับถัดไปก็คือกดเพิ่มปุ่มเพื่อทำการดำเนินการครับ พี่จะแนะนำให้ใส่ปุ่มส่งข้อความครับเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยติดต่อสอบถามข้อมูลสินค้าของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเสร็จแล้วก็กดบันทึกอ่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับข้างบนมุมขวาจะมีรูปเฟืองแบบนี้ครับ กดเข้าไปที่เฟืองครับมุมขวาบนครับจากนั้น ให้มากดที่ ข้อมูลเพจครับ ตรงจุดนี้เราสามารถแก้ไขรายละเอียดต่างๆได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเว็บไซต์นะครับข้อมูลนะครับติดต่อปุ่มที่ตั้งครับ เวลาที่ทำการครับหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆแบบนี้ครับ รวมไปถึงครับถ้าเราต้องการจะเชิญคนอื่นเนี่ยเข้ามาดูแลเพจของเราเนี่ยให้มากดบทบาทในเพจ จากนั้นเราก็กดเพิ่มคนในเพจลงไปและเราก็สามารถเชิญเพื่อนของเราหรือว่าทีมงานเนี่ยเข้ามาจัดการเพจของเราได้นั่นเองครับเพียงแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วสุดท้ายถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูในเพจเราแล้วลักษณะหน้าตายังไงเนี่ยก็มากดตรงรูปดวงตาครับดูในมุมมองของผู้เข้าชมแบบนี้ได้นั่นเองครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วและถ้าใครอยากจะเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้บน Facebook ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่าขายดีขึ้นทันทีด้วยเทคนิคง่ายๆบน Facebook นั่นเองครับหาซื้อได้ตาม ซี เอ็ด ทุกสาขาราคาเพียงเล่มละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับข้างในเนี่ยจะมีหลายเรื่องเลยตั้งแต่บอกวิธีการหาสินค้ายังไงนะครับวิธีการสร้างเพจยังไงให้ปังนะฮะแล้วก็เทคนิคต่างๆในการทำเพจรวมไปถึงการทำคอนเทนต์เพื่อที่จะทำให้โพสต์ของเราเนี่ยขายดีขึ้นได้ทันทีครับวิธีการยิง ad ตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์จนเราสามารถได้กำไรนั่นเองครับก็ถ้าใครซื้อหนังสือเนี่ยครับภายในเดือนนี้เนี่ยจะแถมคอร์สออนไลน์เป็นคอร์สสอนการทำแชทบอทอัตโนมัติตอบลูกค้าให้เองอีกด้วยนะครับมูลค่า สี่พันเก้าร้อย บาทก็สามารถหาซื้อได้ทาง ซี เอ็ด ทุกสาขาหรือว่าสั่งซื้อทางเว็บนะครับใต้ลิงก์นี้ได้นั่นเองครับถ้าใครอยากจะเรียนรู้วิธีการหาเงินออนไลน์ครับรวมไปถึงการทำเพจ Facebook การยิง ad โฆษณาเนี่ยครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผม Winner Thunthorn สวัสดีครับ